มื้อนี้สิมากินส้มตำให้เบิ่งเด้อจ้า อัน บ่แม่นส้มตำเด้ลาบ โตลงไป แล้วก็ อืม อันต่อไปก็คือส้มตำปลาร้าเด้อบ่ใส่ปูเด้มันสิคัน
ขั้นหยัง
คันหยังก็คิดเอาเองเนาะ
คนแพ้ใช่ไหม สุดยอดไหม
แซ่บบักคัก
แซ่บบักครับ ยังครับ
อันต่อไปก็เป็นส้มตำ
ส้มตำ
ไทย
ส้มตำไทย
อืม
เรื่องไหม
นี่นะคะ เป็นจุ้ง กุ้งจากตลาด
ตายอย่าไป
ปลากุ้งบางเลน
โอเคยัง
ชิมเบิง วันนี้ป้าเข็มมีอะไรมาฝาก ของสดจากกระเป๋า แบบ โอ้ย
เดินเก็บเดินเก็บ เดินเก็บเงินจะผ่านเลย ผ่านบ้านไปเจอ
หลังบ้านคนอื่นด้วยนะ ไม่ใช่
หลังบ้านตัวเองค่ะ
อ๋อหลังบ้าน
หลังบ้านตัวเองค่ะ
อร่อยไหมคะลุง ลุงพูดกับหนูก่อน
อร่อย
ขอโทษขอโทษ